สวัสดีครับ 3 มีนานะครับ <coughs> 68 นะครับ วันนี้ <coughs> เด็กๆเดินทางสามตัวนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ตะขอเพชรบกแดงเล็กนะครับ นี่ ผู้สองเมียหนึ่งนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นี่ ไปจังหวัดอุดรนะครับ ไปอุดร ก็ จันเจ้าครับ จันเจ้าสาฟรีคิก คอกนี้ปิดยกคอกนะครับ คอกนี้ปิดยกคอกนะครับ จันเจ้าสาฟรีคิก สี่ฟองแล้วครับผม สี่ฟองแล้ว อันนี้ก้องภพนะครับ ก้องภพ ก้องภพสาฟรีคิกนะครับ คอกนี้ได้เยอะนะครับ ได้เยอะ นี่ปฏิวัตินะครับ สาฟรีคิกนะครับ กล้องได้มาวะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น หมุนหน้าดำสาฟรีคิกนะครับ ช่วงนี้จะเป็นสาฟรีคิกเยอะหน่อยนะครับ สาฟรีคิก เช้าๆ ต้องกกไฟอยู่นะครับ ทางบ้านผมอากาศเย็นอยู่นะครับ ตอนเช้า แต่ว่า พอกลางวันเนี่ยอากาศร้อนนะครับ คืออากาศ เปลี่ยนครับ อากาศเปลี่ยน ตะขอเพชรก็ 6 ฟองนะครับ ดูบารมีนะครับ 16 ฟองนะครับ ดูบารมี ห้องนี้ว่างอยู่นะครับ ดูบารมี ปฏิวัตินะครับ ว่างอยู่นะครับ ก้องภพนะครับ ว่างครับ ทองเหลี่ยมนะครับ ทองเหลี่ยม ชุดนี้จะปล่อยโตแล้วนะครับ ก็เห็นเล่นหยอกกันเมื่อวานนะ เอาเรื่องอยู่ครับ ทองเหลี่ยม เหลือง 40,000 นะครับ ทองแสน ก็น่าจะใกล้จะออกแล้วครับ ฟักนิ่งแล้ว อันนี้ก็ยกคอกนะครับ ทองแสนยกคอก ทองมือหนึ่งนะครับ ทองมือหนึ่งรอเข้าผสมนะครับ กับสาฟรีคิก โอเคครับ ประมาณนี้ก่อน